อ่ะก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมวันวันของเด็กช่างนะครับวันนี้ก็จะมาทำการสอนการสั่งซื้อนะครับ Manga หรือหนังสือจากเว็บ Zenshu นั่นเองนะครับก็มาที่นี่กันเลยนะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า Zenshu นะครับผม ปึ๊บ แล้วก็ไปที่เว็บแรกนะครับก็จะเป็น Zenshu Shop อย่างนี้นะครับ Inspired by เทพ Shop นะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับของสยามอินเตอร์และ First Page Pro นะครับถ้าใครที่ทำการสมัครไว้แล้วนะครับก็ให้ทำการเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับแต่ใครที่ยังไม่ได้ทำการสมัครก็มาที่สมัครสมาชิกอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้ทำการใส่ชื่อจริงนามสกุล ชื่อที่แสดงอีเมล รหัสใหม่อะไรอย่างนี้นะครับหรือถ้าใครที่ทำการสมัครของสยามอินเตอร์มาแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้นะครับกับ Zenshu นั่นเองนะครับเพราะว่ามันใช้แพลตฟอร์มเดียวกันก็คือเทพช็อปเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะให้ทำการอ่านกรณีหรือเรื่องเงื่อนไขแต่ละอย่างก่อนนะครับเพราะว่าเว็บ Zenshu เนี่ยกฎมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็เด็ดขาดเช่นเดียวกันนะครับว่าเออเมื่อยืนยันชำระเงินแล้วไม่รับแก้ไขเปลี่ยนยกเลิกรายการอะไรหรือเปลี่ยนที่อยู่ให้นะครับก็คือแบบสั่งแล้วสั่งเลยนะครับถ้าพลาดก็คือคุณเสียเงินฟรีอะไรอย่างนั้นนะครับนั่นแหละอาจจะต้องแบบพิจารณาหรือห้ามประมาทนิดนึงนะครับส่วนตัวผมก็ได้สมัครไปแล้วนะครับโดยการผูกบัญชีผ่าน Facebook นะครับก็ขอตัวสักครู่นะครับเมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับก็ให้ทำการหาเนื้อเรื่องที่เราได้ทำการสนใจได้เลยนะครับนี่ก็มาดูที่แถบข้างๆอย่างนี้นะครับก็จะมีเรื่องแต่ละเรื่องที่เขาแนะนำมานะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับก็มีพวก Sword Art Online Accel World หรือจะเป็นวิธีปั้นสาวบ้านให้มาเป็นนางเอกของผมก็ซื้อจากเว็บนี้ได้เหมือนกันนะครับหรือ Shopee LAZADA ก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมก็คงแนะนำ Zenshu เพราะว่าของมันเยอะกว่านะครับก็จะมีพวก Girl Love Boy Love อะไรอย่างนี้นะครับเรื่องที่ผมสนใจนะครับก็จะเป็นแนวยูรินะครับตอนแรกผมเองก็คงไม่ได้สนใจแนวนี้เท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละเปิดใจพอมาลองดูหรือมาลองอ่านก็รู้สึกชอบนะครับก็เลยอ่ะมาตามเก็บดีกว่าในเว็บ Zenshu นะครับที่ผมได้ทำการสนใจนั่นก็คืออันนี้นะครับ Limited Edition Citrus Deluxe Edition Box Set นะครับของพรีเมียมนะครับอันนี้ก็จะเป็น Boxset ที่เขาทำมานานและทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับมันน่าจะเป็นของเหลือหรืออะไรนะครับมันก็เลยทำให้แบบมีราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็ยังดีกว่าเราไปซื้อราคาที่มันโดนโกงไปอีกทีหนึ่งนะครับก็ซื้อทางเว็บน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับค่อนข้างราคาแรงอยู่พอสมควรนะครับแต่ถ้าแลกมากับเขาเรียกว่าอะไรความสบายใจหรือความที่แบบเออเราใจรักอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะเก็บอะไรพวกนี้อ่ะมันก็แลกมาได้นะครับวิธีซื้อก็คือนี่แค่นี้นะครับกดแค่ตรงสีแดงๆหรือจะกดเข้าไปที่ตัวเว็บมันเลยก็ได้นะครับพอเข้ามาที่ตัวเว็บมันอย่างนี้นะครับมันก็จะมีนี่ทั้งเล่มหนึ่งเล่มสองนะครับทำการกดคำว่าหยิบลงตะกร้าเลยนะครับแล้วก็กลับไปหาเรื่องอื่นๆที่เราต้องการได้เลยนะครับอ่าก็จะมีรีวิวของหลายๆคนนะครับเมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จนะครับก็ให้มาดูที่สินค้าในตะกร้านะครับผมนี่นะครับก็จะมีเรื่องอื่นด้วยที่ผมจะทำการสั่งนะครับก็มีพวก Sword Art Online I-Card นะครับผมสองเล่มจบนะครับก็เป็นเบ็ดเสร็จ สองพันสองร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับก็เกินแปดร้อยก็จะทำการศูนย์บาทเห็นไหมส่งฟรีนะครับ จะส่งที่เขาจะใช้ก็คือ Flash Express นะครับก็ใช้เวลาเตรียมสินค้าสามวันทำการหลังจากสั่งวันนี้ก็ต้องรอไปอีก สองถึงสาม วันนะครับหรือก็อาจจะเกินกว่านั้นนิดนึงก็แล้วแต่ความสะดวกของเขาเลยนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมถึงร้านค้านะครับว่าอะไรยังไงอยากจะให้จัดส่งแบบไหนอะไรยังไงก็อ่ะตามสะดวกตรวจสอบสินค้าครบถ้วนแล้วว่าจะสั่งเรื่องอะไรนะครับให้ทำการกดที่สั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับอ่ะพอมาที่หน้านี้นะครับก็จะเป็นพวกที่อยู่หรือข้อมูลนะครับที่เราได้ทำการ ลิงก์ไปกับเทพช็อปหรือว่าเราทำการใส่ข้อมูลส่วนตัวไปในเว็บของ Zenshu โดยเฉพาะนะครับ มันก็จะเป็นทั้งที่อยู่หรือเบอร์โทรแล้วก็อีเมลนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าให้ตรวจสอบดีๆนะครับ เพราะว่าถ้ามันพลาดตรงนี้ก็อย่างที่เขาว่าเลยนะครับ ก็คือพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ คุณเสียเงินฟรีนะครับเขาไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็ต้องนี่กดมาที่นี้ด้วยนะครับ ต้องการใบเสร็จรับเงินนะครับ แล้วให้ทำการกดมาที่ดำเนินการต่อได้เลยนะครับอ่าเมื่อมาที่หน้านี้นะครับ มันก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลใบเสร็จรับเงินนะครับ ข้อดีของใบเสร็จรับเงินนะครับ มันก็จะเป็นการลดหย่อนภาษีนะครับ ก็จะมีการใส่เลขบัตรประชาชน ใส่ชื่อนามสกุล ใส่ที่อยู่รหัสไปรษณีย์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จังหวัดที่เราอยู่นะครับ ที่ผมแนะนำนั่นก็เพราะว่ามันเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ หรือเอาไปเป็นแบบหลักฐานสำคัญอะไรอย่างนี้ก็เป็นอันดีนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่ต้องกดหรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ให้ทำการใส่ได้เลยนะครับ แต่ผมจะขออนุญาตเบลอไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวของผมนะครับ เมื่อทำการกรอกข้อมูลเสร็จนะครับ ก็ให้ทำการตรวจสอบนะครับที่อยู่หรือชื่อเราแล้วก็รหัสบัตรประชาชนของเรานะครับ แล้วให้ทำการกดไปที่ดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ก็มาหน้านี้นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบการสั่งซื้อนะครับ ทั้งหมดเลยที่เราได้ทำการสั่งไปว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับอ่าแล้วก็ทำการยืนยันการสั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมปึ๊บ อ่า นี่นะครับก็สั่งซื้อเรียบร้อยรอชำระเงินนะครับนี่จำนวนเงินที่ต้องชำระ สองพันสองร้อยแปดสิบแปด นะครับสถานะรอชำระเงินชำระเงินภายในตามที่เขากำหนดให้นะครับส่วนวิธีการชำระนะครับก็ให้มาทำการตรวจสอบก่อนเลยว่าเราได้ทำการสั่งไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับก็จะเป็น สองพันสองร้อยแปดสิบแปด นะครับของผมก็จะมีหลากหลายช่องทางนะครับให้เราได้ทำการชำระนะครับก็จะมีบัตรเครดิตแอปพลิเคชันอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งเงินสดหรือ Shopee บัญชีออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับหรือโอนเงินบัญชีธนาคารแต่ผมเองก็คงแนะนำนะครับสำหรับเทพช็อปให้ทำการโอนเงินบัญชีธนาคารจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันระบบมันแบบไม่ค่อยเสถียรนะครับบางทีตัดเงินเราไปแบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับของก็ไม่ได้นะครับอันนี้คือผมไม่เคยลองแต่คนเขาเคยเจอมาแล้วนะครับก็แนะนำให้โอนเงินบัญชีธนาคารดีกว่านะครับแล้วก็แจ้งชำระเงินเอาที่ผมจะทำการโอนเงินนะครับก็จะเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับเพราะว่ามันเป็นบัญชีที่อยู่ในบริษัทเครือเดียวกับลงบัญชีไว้อะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็ทำการใส่เลขบัญชีของเขาไปเลยนะครับตรงนี้ก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไรเนาะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะทำเป็นแล้วนะครับนะครับในช่วงที่เราจะทำการยืนยันข้อมูลหรือโอนไปนะครับก็แนะนำให้ตรวจสอบเนี่ยรายชื่อดีๆนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับรายชื่อนี่ถ้ามันเป็นบจ แอล เอ็น ดับเบิลยู ปึ๊บออมทรัพย์สีลมแล้วก็เป็นเลขบัญชีที่เราได้กรอกถูกต้องแล้วนะครับก็ให้ทำการกดโอนไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นบัญชีที่เขารองรับตรงส่วนนี้อยู่แล้วนะครับอ่าก็กดยืนยันไปนะเมื่อเรากดยืนยันนะครับมันก็จะมีสลิปที่เราได้ทำการโอนไปนะครับแล้วก็ให้เอาไอ้สลิปตรงนั้นแหละครับมาที่การแจ้งโอนเงินนะครับ อ่าเราก็ได้ทำการชำระเงินเข้าบัญชีตรงนี้นะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้ทำการพิมพ์จำนวนเงินที่เราได้ทำการโอนไปนะครับแล้วก็วันที่โอนก็คือวันนี้นะครับวันที่หนึ่งศูนย์หกนะครับเวลาก็เอาเป็นเวลาที่เขาเรียกว่าเวลาที่ใกล้เคียงหรือประมาณนะครับโดยประมาณที่เราได้ทำการโอนไปหรือให้ดูที่ เออเขาเรียกว่าสลิปของเรานะครับ ว่าเราโอนไปณเวลาอะไรนะครับ ของผมก็จะเป็นเวลา สิบหก นะครับผม ห้าสิบ เป๊ะนะครับ ก็พิมพ์อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ให้ทำการเอาไฟล์นะครับมาแนบนะครับ เมื่อทำการแนบไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่จะจะประมาณนี้ครับตรวจสอบดีๆนะครับ สองสองแปดแปด นะครับ ตามราคาด้านบนนะวันที่แล้วก็เวลาแล้วก็แนบไฟล์นะครับ เป็นหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ว่าเราจะเขียนอะไรไปก่อนที่เขาจะจัดส่งมาให้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่จะมีเรื่องที่เราได้ทำการสั่งไปแต่ละเรื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมแล้วให้ทำการกดที่แจ้งชำระเงินนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ ขอบคุณครับ เราได้รับแจ้งชำระเงินของคุณแล้ว แล้วก็รอเขาตรวจสอบนะครับ ว่าเราได้ทำการแจ้งชำระเงินตามที่เขาได้ทำการเออตามกฎระเบียบของเขาไหมนะครับ ก็อาจจะแจ้งชำระเงินภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้ หรือไม่ก็อาจจะมะรืนนี้ก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอ่าเรามีหลักฐานอะไรเพียบพร้อมแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับ ว่าเขาจะเทหรือเขาจะลอยแพอะไรเรานะครับอ่าแล้วก็ไปดูที่รายการสั่งซื้อชั้นทั้งหมด ก็จะมีทั้ง Order ไอ ดี มีทั้ง Shop ไอ ดี แล้วก็สินค้าจะถูกนำส่งไปถึงไปรษณีย์บริษัทขนส่งภายในวันที่เจ็ดนะครับถ้าเกินนี้เราก็เรียงเราก็สามารถเรียกร้องเขาได้นะครับ เพราะว่าไม่ถือว่าเออเป็นตามเกณฑ์กำหนดของเขานะครับ วันๆของเด็กช่างก็มาสอนซื้อแค่นี้นะครับ ก็แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวข้างหน้า หรือสอนซื้อข้างหน้าที่จะเป็นของเว็บอะไรก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ